อ่าสวัสดีครับ video นี้นะครับก็เป็น video ไว้พูดคุยกันนะครับ แล้วก็เนื่องในโอกาสครบ หนึ่งพัน sub นะครับปรบมือสิครับรออะไรกันอยู่ ก็จะออก video แบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ช่วงเวลาก็พูดสัก สี่ถึงหก นาทีอะไรแบบนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณเออสำหรับการ sub ก็พูดแบบนี้ตลอด ก็ผมหวังว่าวิดีโอที่ผมทำไปนะครับ น่าจะช่วยใครหลายๆคนนะครับ ที่กำลังมีปัญหาแล้วก็เอ่อให้ความบันเทิงเล็กน้อยถึงน้อยที่สุดนะครับ ก็ตอนนี้ผ่านมาเดือนกว่าๆกันแล้วนะครับ ก็ยังไม่รู้จักชื่อผมนะครับ ผมชื่อท็อปนะครับอ่าก็เวลาเขียนเขียนให้ถูกๆกันนะครับ ก็ส่วนมากคนที่เขียนชื่อผมนี่ก็จะชอบเอาไม้เลขแปดมาเป็นไม้เลขเจ็ดนะครับ ชื่อผมไม้เลขเจ็ดนะ ไม่ใช่ไม้เลขแปดนะครับจำไว้ดีๆนะอ่าเรามาพูดถึงวิดีโอที่ผมทำกันนะครับ ว่ายังเหลืออะไรอยู่มั่งนะ ก็ยังเหลือ Minecraft นะครับ แล้วก็เหลือ Don't Starve นะครับ แล้วก็ Stardew Valley เกี่ยวกับ Quest นะครับ ก็จากที่นับเหลืออีกประมาณ ยี่สิบ กว่า Quest นะครับ แล้วก็ Bundle หนึ่ง Bundle กับ skill อีก สองสาม อันนะอ่าก็พูดถึงช่วงเวลาที่ผมสามารถทำวิดีโอได้นะครับ ก็จะไม่แน่นอนนะครับ ก็ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มีนาถึง สามสิบเอ็ด พฤษภานะครับ ก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผมยุ่งมากนะครับ ก็พวกคำถามอะไรที่แบบยาวมากนะ ผมก็อาจตอบได้นิดๆหน่อยๆนะ ช่วยได้ไม่เยอะนะ ผมก็เอารูปแปะไว้ใน Channel แล้วนะว่าช่วง สามสิบเอ็ด มีนาถึง สามสิบเอ็ด พฤษภานี้ไม่ว่างนะ ส่วนคำถามนะครับก็สามารถถามผมได้นอกเหนือจากเรื่องเกมนะครับ ก็คุยได้ทุกเรื่องนะครับ ก็เรื่องแมวตายยายเสียเมียเกิดหรือใครเป็นอะไรนะครับ หรือว่าเรื่องหน้าที่การงานเรื่องเรียนต่ออะไรแบบนี้เรื่องความรักก็คุยได้นะ แต่ว่าเรื่องเงินอย่ามาคุยนะ จนอ่าก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็หวังว่าวิดีโอที่ผมทำมานะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ให้แก่ใครหลายๆคนที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็มีความบันเทิงให้นะครับ ก็ถ้าคิดว่าวิดีโอที่ดูไปมีสาระนะครับ ก็ช่วยแชร์ๆออกไปด้วยนะครับ เพื่อให้คนอื่นที่เขาแบบเจอปัญหาเหมือนเราได้รู้วิธีแก้ปัญหานะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ สอง นาทีกว่าๆเกือบ สาม นาทีนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่กันชาติหน้านะครับ สวัสดีครับ